ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ผมยังไม่เกิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้ยกเมื่อสักครู่นี้ก็คงจะเป็นคนรุ่นเดียวกันกับผมใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะ เราเป็น friend กันนะเนาะ ครับผม ครับก็จริงๆต้องขอขอบคุณพี่เจเจตรินมากๆนะครับ ที่อนุญาตให้นำเพลงนี้นะครับ มาขับร้องเพื่อระลึกถึงอดีตกันหน่อยนะครับผม อ่ะเราพูดถึงอดีตกันไปแล้วนะครับ เรากลับมาที่ปัจจุบันกันบ้างดีกว่า ดีไหมครับ มันเป็นดีแบบนี้ ดีแบบนี้ ดีไหมครับ โอเค ถ้างั้นคริสขออนุญาตเปลี่ยนช่องครับ ผมผมไม่มีรีโมทครับ ทำไงดีวะ
โชคดีมากที่รีโมทอยู่กับพี่
เอ้าโธ
เนี่ยเป็น่พี่เลยได้ถือรีโมทเนี่ย
ผมเก็บรีโมทไว้นี่เอง
อยาก อยากเป็นช่อเนาะ
อยากเปลี่ยนช่องครับ
เปลี่ยนไปไหน
อยากกลับมาที่ปัจจุบันบ้าง เราย้อนอดีตไปแล้วใช่
มายุคปัจจุบันเลยเหรอ เอาอย่างนี้งั้นเราพาไปที่สถานีโทรทัศน์ที่ดังที่สุดในยุคปัจจุบันกันเลย
เอ้ย
ไปฮะ
จะเป็นช่องอะไรนะโอ้ช่องวันสามสิบเอ็ดนั่นเอง อ่า
และแน่นอนฮะเมื่อเปิดมาเจอช่องวันก็จะต้องเจอผมฮะเพราะผมคือกิตติช่องวันกุลนะครับ
ครับผม เปลี่ยนนำอยากเปลี่ยนบ้างเลย ผมใช้นามสกุลเดียวกับพี่ได้ไหม
เออไปลองไปลองไปแต่งดู
โอเคโอเค
อ้าวไหนๆมีโลโก้ของรายการของเราก็อยากจะพูดถึงรายการของเราสักนิดหนึ่งนะฮะรายการ
ครับ ครับ
The Golden Song เวทีเพลงเพราะนี่ทำทั้งหมดห้าซีซั่นแล้วอยู่นี่มาห้าซีซั่นเปลี่ยนพิธีกรข้างๆนี่เป็นเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็น
พี่ป้องนวัด
ครับผม
ป๋าแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองจนมาถึงคริสซึ่งก็ไม่รู้ว่าคริสจะเป็นคนสุดท้ายที่อยู่เคียงข้าง
ครับ ใช่ครับ เฮ้ย อยู่ด้วยกันสิไม่ไป
นะ ไม่ไม่รู้นะเพราะว่าเมื่อกี้เห็นตั้มวราวุธมาลองสูตรอยู่
เขามาเยี่ยมเขามาเยี่ยม
เขาเรียกเลย
ถ้าผมอยู่ต่อมันจะดีไหมครับ
แกซื้อเสียงว่ะ
ยัดไปแล้ว
อยากจะเป็นพิธีกรคู่กัน
อยากเป็นไปตลอดเลยครับพี่เกลือครับ
ไม่อยากงั้นเริ่มต้นจากไปเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมชุดแกมาจากเมืองนอกชุดฉันนี่ชุมทางเสียงทองเลย
นี่ไงผมมีสีทองมาอันหนึ่ง
เอา
คู่กับพี่อยู่
อ่าก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
โอเค ได้ครับ
นะเอ้าก็คือเรียกได้ว่ารายการของเราที่ออกอากาศมา โอ้ห้าซีซั่น
ห้าซีซั่นแล้วครับ
เรียกว่าซีซั่นล่าสุดซีซั่นที่ห้าของเราพิเศษมากครับคุณผู้ชมนะเพราะว่ารางวัลของผู้ชนะเลิศของเรานะเป็นถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานถ้วยรางวัลให้กับรายการของเราซึ่งทางรายการของเราเรียกว่าซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมและในวันนี้นะครับผมตัวแทนจากนักร้องซีซั่นที่ห้าครับจะขอน้อมนำอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระเทพมาร้องกันในวันนี้ด้วยครับ
บทเพลงต่อไปนี้ครับชื่อว่าเพลงรักนะครับเพลงรักนะฮะพระราชนิพนธ์คำร้องโดยสมเด็จพระเทพ
ครับ
พระราชนิพนธ์ทำนองโดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ขอบคุณครับ
ซึ่งบทเพลงทองคำบทเพลงนี้นะครับจะถูกขับร้องโดยคุณปิ๊กปวรลักษณ์และน้องน้ำทิพย์วรินทิลาครับ ตื่นเต้นหรือยังฮะพร้อมจะฟังพวกเขาร้องเพลงหรือยังครับ ข้างบนเงียบอีกแล้วนะ
ข้างบนยังอยู่ไหมฮะ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญมอบเวทีนี้ให้กับพวกเขาเลยครับ